สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ปอก สายไฟนะครับผมเพื่อเอาทองแดงไปขายกันนะครับผม วิธีการปอกของผมนะครับผมก็จะ มัดไว้นะครับผม หาที่มัดไว้ นี่นะครับผม ซึ่งผมก็จะ มัดแบบนี้มัดไว้นะครับผม แล้วก็ดึงให้ตึง ใช้คัตเตอร์ นี่ ปอกเลยดึงให้ตึง ปื๊ด นี่แบบนี้นะครับผมนี่นะครับผม วิธีการปอกสายไฟของผม นี่นะครับผมง่ายๆนะครับผม ถ้าสายไฟเราไม่งอนะครับผมมันจะปอกง่ายแต่ถ้ามันงอแบบนี้ เนี่ยมันก็จะ ปอกยากหน่อยนะครับผม ปอกยาวๆเลยปึ๊บ นี่นะครับผม ปอกไว้ข้างเดียวนะครับผม ปอกเข้าไป นี่เดี๋ยวผมจะปอกให้ดูสักเส้นหนึ่งนะครับผม 3-4 เมตรนะครับผม ปอกอย่างนี้เลย เพื่อจะเป็นประโยชน์ แก่ ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับผมที่หาวิธีอยู่ ซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับผมที่เขาทำ ดัดแปลงมานะครับผมใส่ใบมีดนะครับผม แล้วก็ดึงนะครับผม แต่ผมว่า แบบนี้มันรวดเร็วที่สุดแล้วนะครับผม ถ้าเรามาปอกยาวๆนะครับผม แต่ผมเห็นเขาทำใน YouTube นะครับผมอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้าสายไฟมันสั้นๆนะครับผมก็ปอกง่ายอยู่ ดึงปืดๆเลยนะครับผม แต่แบบนี้เหมาะสำหรับสายเส้นยาวๆ แล้วก็มาปอกดึงปอกนี้เลย ซึ่งบางคนที่เขาปอกชำนาญนะครับผมเขาจะปอกแป๊บเดียว นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะดึงให้ดู ปอกให้สุดก่อน ยิ่งคัตเตอร์คมๆนะผมใบมีดใหม่ๆนะผมง่ายเลย เอามีลูกด้วยนะ อันตราย ซึ่งฝั่งนี้ผมก็ปอกได้นิดหน่อยแล้วนะผม นี่ ดูนะครับผมง่าย อันนี้ประมาณ 4-5 เมตรนะครับผม
No.
ฟืบนี่
U.
นี่ดูดิง่ายไหมครับ ฟืบ
U.
ฟืบ
Tu.
เดี๋ยวตรงไหนมันสะดุดตรงที่มันงอๆนะผมมันก็จะ
Go.
ติดนะผม
U.
ฟืบ ฟืบเห็นไหมครับผม ง่ายๆนะครับผม ฟืบนี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพชร เสลดเป็ดด้วยนะผม เพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะผม สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ